ดวงคนวันเสาร์การงานการเงินความรักและผลสรุปนะคะในช่วง7วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเราจะทำการสุ่มไพ่ใบแรกเลยนะคะคนวันเสาร์การงานค่ะ การงานคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าแฮปปี้มากๆแล้วก็การงานของคุณนะคะก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแล้วคุณคิดคุณหวังคุณอธิษฐานจิตอะไรไว้หรือคุณตั้งใจจะทำอะไรก็บอกเลยว่าสำเร็จตามที่คุณคิดตามที่คุณปรารถนาค่ะการสื่อสารการเจรจาการต่อรองเป็นผลสำเร็จนะคะช่วงนี้แต่คุณก็ต้องอารมณ์ดีๆไว้นะคะมองโลกในด้านดีปรับทัศนคติอยู่ในด้านบวกไว้นะคะการงานของคุณบอกเลยว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะถ้าคุณมีการติดต่อมีการเจรจานะคะมีการต่อรองอะไรบีคิดว่าช่วงนี้สำเร็จนะคะแล้วก็เรื่องเอกสารเดินเรื่องอะไรไว้ในเรื่องของการงานอะไรเงี้ยก็ราบรื่นนะคะถือว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามานะอ่ะการเงินค่ะการเงินคนวันเสาร์นะคะในเรื่องช่วงนี้คุณอาจจะวิตกกังวลมีค่าใช้จ่ายอะไรหลากหลายเยอะมากๆนะคะแล้วก็มีการรอคอยจากอยากได้เงินก้อนสักก้อนนึงหรืออยากให้มีใครเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินกับคุณนะคะแล้วหรือต้องการเกณฑ์โชคลาภนะช่วงนี้บอกเลยว่าใจของคุณนะคะต้องปรับเปลี่ยนพลังงานความคิดในเรื่องของการเงินเนาะถ้าคุณรู้สึกกังวลหรือรู้สึกแบบตอนนี้การเงินของคุณไม่ค่อยดีตามความรู้สึกของคุณคุณต้องเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนความรู้สึกค่ะและทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะก็ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีใช้เวลาใช้เงินไปกับการพักผ่อนหรือกับการ ได้ทำอะไรที่ทำเป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะหรืออาจจะแบบว่าช่วงนี้ไม่อยากใช้ตังค์เลยหรือว่าอยากจะอยู่แต่บ้านประหยัดเงินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะไพ่ความรักค่ะความรักนะคะคนวันเสาร์ ไพ่ความรักค่ะ ถามว่าต่อตัวของคุณเองนะคะคนวันเสาร์เนาะจะมีทัศนคติในเรื่องของความรักค่อนข้างจะเป็นทั้งผู้หญิงแกร่งแล้วก็เป็นอะไรที่เรียกว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องยอมภรรยาหรือยอมคนรักหรือนิดนึงนะคะพูดง่ายๆเลยว่าถ้ายอมแล้วทุกอย่างก็จบค่ะถ้าเป็นผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีอคติทัศนคติที่แบบ ตัวเองเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย สามีหรือแฟนต้องรับฟังความคิดเห็นของเราฝ่ายเดียวหรือต้องยอมเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยบีคิดว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะพยายามมองแบบอยู่ในแดนแบบกลางๆก็คล้ายๆว่า อย่าเอาแต่ใจมากเกินไปหรือว่าถ้าอะไรไม่ได้ดั่งใจก็ปล่อยวางบ้างก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบตามที่เราคิดก็ได้นะคะบางที เขาก็อาจจะเป็นคนที่ความคนรักของคุณก็อาจจะทำดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้แล้วอะค่ะให้คุณมองแบบว่ามองข้อดีของเขาเยอะๆแล้วกันนะคะช่วงนี้นะแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็พยายามเชื่อฟังภรรยาตักเตือนอะไรก็พยายามรับฟังความเป็นห่วงเป็นใยของภรรยาของคุณด้วยค่ะอ่ะไพ่สรุปค่ะ นะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์บอกเลยมีเกณฑ์โชคลาภมีเกณฑ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานโชคลาภให้ ได้รับความโชคดี คิดหวังอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเหมือน angel นางฟ้าคอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแล ช่วงนี้นะคะ คุณต้องการโชคลาภก็ให้คุณหมั่นอธิษฐานจิตสวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเทวดาดูสิคะเหรียญเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วนี่คือนางฟ้าก็หมายถึงว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้เรื่องราวดีๆ เรื่องโชคดีความสุขอะไรดีๆ เข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยรักและจริงใจบีพรหมเมตตาพยากรณ์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามบีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ